พลังงานอย่างลึกตอนอะไรขับเคลื่อนประเทศไทย ทุกๆวันเราต้องออกจากบ้านไปทำงาน บางคนไปโรงเรียน บางคนอาจอยู่บ้าน ดูทีวี ทำกับข้าว หรือแค่นอนเฉยๆ ทั้งหมดนี้คือการใช้พลังงาน พลังงานก็เปรียบเสมือนนมที่เราต้องทานตั้งแต่เกิด เพื่อแปลงมาเป็นพลังงานให้ร่างกายเจริญเติบโต เหมือนกับประเทศไทยก็ต้องใช้ปิโตรเลียมที่เป็นกำลังขับเคลื่อนให้ประเทศพัฒนา ปิโตรเลียมเป็นเชื้อเพลิงธรรมชาติที่แทรกอยู่ตามชั้นหินใต้ดิน เกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ยาวนานถึงปัจจุบัน เมื่อขุดเจาะขึ้นมาก็จะเป็นได้ทั้งน้ำมันดิบ ซึ่งจะถูกกลั่นออกมาเป็นน้ำมันเบนซิน ดีเซล ยางมะตอย น้ำมันเตา น้ำมันก๊าซ และอื่นๆ อีกส่วนคือก๊าซธรรมชาติ และก๊าซธรรมชาติเหลว ที่จะนำมาทำเป็นก๊าซหุงต้ม เชื้อเพลิงสำหรับยานยนต์ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น โฟม พลาสติก สบู่ กาว ผงซักฟอก หรือเสื้อผ้า และก๊าซธรรมชาติยังนำไปใช้ผลิตไฟฟ้าได้ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการใช้งานทั้งหมดในประเทศ แต่น่าเสียดายที่เรากลับผลิตปิโตรเลียมได้เองไม่เพียงพอ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศไทยใช้น้ำมันดิบสูงถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาร์เรลต่อวัน เท่ากับนมกว่า สามร้อยสี่สิบ ล้านกล่อง แต่เราผลิตน้ำมันดิบได้เองแค่ราว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้ ที่เหลืออีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องนำเข้าเป็นมูลค่าวันละกว่า สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาท หากเราไม่แสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ๆเพิ่มเติม จะทำให้กำลังการผลิตลดลงเรื่อยๆ จนพลังงานของเราอาจเหลือใช้ไม่เพียงพอ ตอนต่อไปมาหาทางออกและทำความเข้าใจสถานการณ์พลังงานไทยกันอย่างจริงจัง กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ กระทรวงพลังงาน